Ladies and gentlemen, welcome back to the champion มวยไทยตัดเชือก
เดินทางมาถึงคู่ที่ ห้า ของเราในค่ำคืนนี้นะฮะศึกไทยปะทะฝรั่งเศส รุ่นพิกัดน้ำหนัก เจ็ดสิบสอง กิโลกรัมนักชกในมุมน้ำเงินครับ คนนี้มาจากประเทศฝรั่งเศสสังกัดค่ายพรชิมพีเจียม
All right, ladies and gentlemen, introducing your French warrior fighting out of the blue corner. He's training at Porn Chim Pli Gym. Ladies and gentlemen, let's hear it for Mohamedou Diakite. Ladies and gentlemen, introducing your French warrior fighting out of the blue corner. He's training at Porn Chimpli Gym. Ladies and gentlemen, Mohamedou Diakite.
และนักชกในมุมแดงครับคนนี้มาจากจังหวัดกาญจนบุรี สังกัดค่ายช้างไทยจิม ดีกรีแชมป์มวยไทยตัดเชือกรุ่นพิกัดน้ำหนัก เจ็ดสิบ กิโลกรัมครับ
And his opponent in the red corner, your Thai warrior. He representing Kanchanaburi province. He's training at Chong Thai Gym. Ladies and gentlemen, let's hear it for Fasai Chong Thai Gym. Ladies and gentlemen, introducing your Thai champion. He representing Kanchanaburi province. He's training at Chong Thai Gym. Ladies and gentlemen, Fasai Chong Thai Gym.
มาลุยกันเลยครับท่านผู้ชมครับเดินทางมาถึงคู่รองของรายการครับ พิกัดน้ำหนักครับวันนี้เป็นมวยรุ่นใหญ่ครับเจ็ดสิบสองกิโลกรัม โมฮามาดูจากิเต้ครับนักชกจากฝรั่งเศสในมุมน้ำเงินวันนี้ เจอกับนักชกดีกรีแชมป์อย่างฟ้าใสช้างไทยยิมครับ ทางด้านโมฮามาดูจากิเต้ครับ จากฝรั่งเศสในวัยสามสิบเอ็ดปีกับสูงสูงหนึ่งร้อยเก้าสิบเซนติเมตร มาชกที่นี่สองครั้งแพ้หนึ่งชนะหนึ่งครับก็คือผัดแพ้ผัดชนะกับศิริศักดิ์กอเกษานนท์นักชกดีกรีแชมป์มวยไทยตัดเชือกเช่นกันเลยครับ จากสังกัดค่ายมวยพรชิมพลี ซึ่งวันนี้เจอกับฟ้าใสช้างไทยยิมครับนายปรินวิรัตกันไกลครับ นักชกจากอำเภอเมืองจังหวัดกาญจนบุรีในวัยสามสิบปีครับสูงสูงหนึ่งร้อยเจ็ดสิบเจ็ดเซนติเมตรสามฟอร์มหลังชนะสองแพ้หนึ่งครับจากช้างไทยยิมครับที่จังหวัดภูเก็ต เป็นแชมป์มวยไทยตัดเชือกรุ่นพิกัดน้ำหนักเจ็ดสิบกิโลกรัมครับ วันนี้ ทางด้านฟ้าใสเนี่ยก็ต้องบอกว่าเป็น เพื่อนครับของทางด้านเจ้าศิริศักดิ์ด้วยนะครับ
ครับผม
วันนี้ก็ หวังจะมาแก้มือให้กับ เพื่อนครับ เอาละครับเดี๋ยวมาดูกันว่าจะเป็นอย่างไรและคู่ถัดไปครับในแชมป์ชนแชมป์ครับ โดโดกอศักดิ์ไพลินครับเปิดศึกปะทะกับลูกกรมหลวงสิทธิ์ซาเล้งพัทยารออยู่ในคู่หน้าคู่นี้ได้กรรมการณัฐวุฒิสุขะครับเป็นผู้ชี้ขาดบนเวที มวยรุ่นใหญ่ครับพี่น้อยครับก็ต้องใช้บริการกรรมการตัวใหญ่หน่อย แต่ว่าขนาดกรรมการว่าตัวใหญ่แล้วนะครับโอ้โหโมฮามาดูหนึ่งร้อยเก้าสิบเซนติเมตรครับสูงจริงๆครับ
นี่แหละครับเรียกว่าไปเปรียบเทียบกับกันมวยนี่กรรมการณัฐวุฒิว่าตัวเล็กไปเลยครับคุณจริง นี่คัดตัวใหญ่สุดจากคณะกรรมการแล้วครับ
เอาละครับซ้ายเข้ามาจากฟ้าใสครับ โมฮามาดูนี่แก ยาวแต่มิได้เก้งก้างเลยครับ
นี่ครับเป็นมวยที่นอกได้ในดีครับมูฮัมหมัดดู รอดูการชกครับนี่นะครับขยับเข้าไปหาแม่ถีบหน้าไปก่อนโดนกวาดทิ้งขึ้นมาเอาละครับฟ้าใสใช้วิธีเลาะเล็มไปก่อนครับ
ซ้ายนั้นจัดครับธนาฟ้าใส โมฮามาดู แค่แค่เฉพาะขานี่ก็โอ้โห น่าจะประมาณหนึ่งร้อยยี่สิบเซนแล้วครับพี่น้อยครับ
โอ้โหเรียกว่า ก็เป็นดาบสองคมครับสูงยาวแบบนี้ก็มีจุดโจมตีให้เลือกหลายอย่างเหมือนกันครับทางด้านฟ้าใส ต้องเลือกเป้าให้ดีครับ สายกวาดสลับเตรียมทำงานฟ้าใสอ่าแล้วครับขยับมา
อ้าวโอ้โหแข้งขวาของโมฮามาดูครับเตะเลี้ยวเลยครับ แล้ววงในนี่โมฮามาดูแกไม่ธรรมดานะครับ โอ้ล่าสุดนี้ก็คลุกวงในสู้กับศิริศักดิ์ได้ดีครับ
ครับเป็นนักชกต่างชาติที่วงในใช้ได้ดีครับมูฮัมหมัดดู ฟ้าใสพยายามรักษาระยะห่างครับขวาคอยตบเอาไว้มูฮัมหมัดดูถีบขวาเดินเข้าไปก่อนครับพยายามทำเกมเข้าไปหา
นะครับโมฮามาดูสับเข้าไปที่บริเวณพับในก่อนครับ
ฟ้าใสยังใจเย็นครับกวาดมากวาดไม่ล้มครับจับในล็อกล่างเอาไว้ทางด้านมูฮัมหมัดดู วงในล็อกได้แต่ยังไม่ตีครับเด้งเข้าขวาเข้ามาเอาละครับมาแล้วครับวงในจากนักชกฝรั่งเศสครับ
โอ้ผันตัวเองมาเป็นเครื่องจักรสังหารซะแล้วครับโมฮามาดูจากิเต้จากฝรั่งเศส วงในแข็งแรงแล้วก็ตีค่อนข้างคมครับ ฟ้าใสต้องจับจังหวะให้ดีนี่แหละครับหั่นพับในไปก่อนครับฟ้าใส
นี่ครับพยายามเบรกเกมสดด้วยการเตะตัดพับในครับฟ้าใส มูฮัมหมัดดูเดินหน้าลุยครับมีสปริงข้อเท้าเตะขวาเข้ามาแข้งขวาสูงครับแม่ยกเบาๆก็ถึงก้านคอแล้วครับวันนี้มูฮัมหมัดดู
ครับพยายามจะสับเข้ามาอีกทีครับด้วยซ้ายของฟ้าใส ย้ำด้วยแข้งครับเอาแล้วถูกเข็นปักด้วยศอกครับโมฮัมหมัดดูแล้วตีย้ำเข้าไป
โอ้โหจังหวะถมเข้ามาจากมูฮัมหมัดดูครับน้ำหนักทั้งหมดครับเด้งเข้ามา โจมตีเข้าไปโอ้ฟ้าใสหนีไม่ออกครับหนีไม่ติดที่มุมอับครับ
โอ้เป็นต่างชาติที่วงในใช้ได้แล้วรูปร่างแกดีด้วยนะครับ นี่แหละครับ เรื่องกายภาพครับ
เรียกว่าแกเคลื่อนที่เร็วครับมูฮัมหมัดดู เดินเข้ามาครับพยายามเขี่ยพับขวาทั้งพับนอกมาครับทางด้านมูฮัมหมัดดูซ้ายขึ้นมาจากฟ้าใสเตะขวาขึ้นมาโอ้ลูกนี้เฉียดก้านคอไปครับ
จริงๆเนี่ย แกคงคิดว่าจะเอ้าโดยร่วงร่วงเลยครับท่านผู้ชมครับโอ้ดอกนี้ไม่ต้อง ไม่เสียเวลาครับแล้วเป็นช็อตสวยด้วยครับ
โอ้โหช็อตแห่งปีครับท่านผู้ชมครับต้องไปชมภาพช้าครับบุกยังไงครับ
โอ้ต้องปรบมือให้เลยครับดอกนี้ดอกเดียว ล้มยักษ์ครับ ช็อตล้มยักษ์ไปเลยครับ
โอ้โหรูปร่างเกือบเกือบสองเมตรล้มนี่สวยงามคุณหลินจริงครับ
โอ้โหนึกว่าโค่นต้นสนครับพี่น้อยครับ มาดูภาพช้ากันดีกว่าครับ นี่ครับ สับเข้ามานะครับธนาฟ้าใส โมฮามาดูเนี่ยเดินเกมได้น่ากลัวแล้วนะครับ แต่เดี๋ยวดูครับอย่างไรครับนี่ครับเตะหลุดไปนิดเดียวครับ บวกเข้าไปเต็มเต็มเลยครับโอ้ยเป๋ครับ ขาปัดเป็นเลขแปดเลยครับดูอีกมุมมาเปี้ยงเข้าไปครับ เต็มกรามครับ โอ้โห
โอ้ต้องพึ่งคนเปลครับคุณหลินจริงครับต้องนอนเปลครับผมมาดู
อีกชัดๆครับนี่ครับ แจกซ้ายเข้าไป โอ้โหนึกว่าแจก mini heart ครับ นี่ครับดูชัดๆอีกทีปังเข้าไปครับ กระโดงขาแหมต้องบอกว่าเต็มๆเลยครับ ช็อตนี้ กรรมการก็ save ไม่ทันครับ โอ้ปีเตอร์ชไมเคิลก็ save ไม่ได้เหมือนกันครับช็อตนี้ไปบนเวทีกันครับ
สุดยอดครับคุณผู้ชมโป้งเดียวหลับเอาเราไปลุ้นรางวัลพิเศษกันกับ The Fighter Prize
สนับสนุนโดย Max มวยไทย Facebook Page Page Official ใหม่ ติดตามตารางการแข่งขันและผลการตัดสินทุกรายการ จากสนาม Max มวยไทยสเตเดียมพัทยา รับชมการถ่ายทอดสด Facebook Live ทั้งบรรยายไทยและภาษาอังกฤษ กดไลค์กดติดตาม Max มวยไทย Official ได้แล้ววันนี้ No Prize Max มวยไทย Facebook Page
Alright, ladies and gentlemen, after just one round of action, and the winner by way of technical knockout, Red Corner, ฟ้าใสช้างไทยยิม.